ผลกาแฟยามเช้า เจ้าพี่บดกาแฟ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน น้องกาแฟเป็นไดโนเสาร์ค่ะ อากาศหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ดังๆเหรอ อ๋อ น่ะ ป้าแจ้เอาอะไรมาให้ อ๋อ ป้าแจ้เอาอะไรมาให้ เดี๋ยวแม่ดูกัน อ้าว จะเอา อ๋อ ขอบคุณค่ะ ผลโกโก้สดค่ะ ให้มา2ลูกเลย พอดีเลย บดกาแฟเดี๋ยวไปใส่กาแฟกันนะคะ ไหน ดังๆ ดังๆ แค่เสียงมีแค่เนี้ย ฮะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวไปทำกาแฟก่อนนะคะ พักกาแฟให้น้องต้มต่อ เรามาจัดการผลโกโก้ดิบ2ลูก ลูกนี้ลูกเดียวก็พอแล้วค่ะ ลูกนี้ล้างเรียบร้อย เดี๋ยวผ่าแล้วก็เอาช้อนควักค่ะ อุ้ย มันผ่ายากเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว เย้ ในที่สุดเราก็ผ่าได้ นี่ผลข้างใน เหมือนลูกน้อยหน่า เดี๋ยวจะชิมลูกโกโก้สดก่อน มีความหวาน แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆ ลูกมันนิ่มก็ลาตีขอไปทำโกโก้ผง เม็ดในตากแห้งแล้วไปทำโกโก้ผง แต่ว่ามันคงจะสุกจัดอะ มันหวานเยอะกว่าเปรี้ยว ตอนนั้นเคยกินมันมีเปรี้ยวมากกว่าหวาน คือหอมๆเหมือนน้อยหน่าเหมือนกันนะ ลักษณะผลก็เหมือน รสชาติก็คล้ายๆ แต่บางลูกมันก็จะเปรี้ยว ลูกเนี้ย อย่างลูกเนี้ยยังแบบหามๆอยู่ นี่ก็น่าจะติดเปรี้ยว แต่อันนี้หวานเลย <laughs> เดี๋ยวเทกาแฟใส่อย่างนี้เลยค่ะ นี่เตรียมแก้วน้ำใส่น้ำแข็งไปนิดนึง เทใส่ เอ๊ะ แต่อันนี้มันสวยอะ เห็นใจ อย่างนี้เลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวนี้จะเทกาแฟใส่นี่เลย <laughs> ดีไหม ดีไหมทุกคน เช้าเช้าลมหนาวพัดเราไปแอบดูกาแฟที่น้องต้มไว้ อุ๊ย น่าจะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เนียนกริบ แล้วก็พักไว้สักพักใหญ่ๆแล้ว น่าจะเย็นลงนิดนึงแล้วด้วย แต่ทำไมมันหอมจัง นี่ไม่ต้องน้ำแข็งอะไรหรอกนี่จะเทไปเลยค่ะทุกคน อุ้ยหอม หอมกาแฟ สวยงามไปอีก มาค่ะทุกคน ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคนมันเย็นเลยไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ หอมกาแฟ กาแฟน้ำกาแฟนะไม่ใช่กาแฟนี่นะอันเอาทำไมนิ่งอะคนนี้ นั่งอยู่นะแม่ชิมก่อน <laughs> กาแฟ รสชาติละมุนอร่อยมากอันนี้เพิ่ม3 เม็ด กินพร้อมกับกาแฟ เข้ากันได้ดีมาก กลืนเม็ดได้จะกลืนนะ <laughs> คายเม็ดออก มันหอมกาแฟนำแล้วก็หอมลูกโกโก้สด ซึ่งมันคล้ายๆกับไอ้ ลูกน้อยหน่า กาแฟจริงเหรอคะ อร่อยมากค่ะมากินด้วยกันค่ะ กาแฟมากินด้วยกันค่ะ เด็กไปแล้วเรามาต่ออีกนิดนึง <laughs> มันจะดื่ม กาแฟที่เทไปในนี้โอ้ย มันละมุนมาก เมื่อกี้ชิมแต่กาแฟมันจะมีขมนิดๆอันนี้แบบนิดเดียวขมแต่กลืนลงไปหวาน หวานไปหรือหวานลงคอมากๆ ดื่มกาแฟจากตรงเนี้ย ได้อรรถรสไปอีกแบบนึง <laughs> มาค่ะทุกคน